Last man standing. Finish it.
Shut!
โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับ
Defend the objectives.
CBR4 หรือว่า p90 โยนไปตรงกลางรับรองว่าลงหัวชัวร์
Frag out!
อุ้ย ได้จริงด้วยวะ นำไปก่อนเลยเพื่อนนำไปก่อนเลยเพื่อนเราตามไป รอซับอยู่หือ หนีก่อน แป๊บหนึ่งต้องตั้งหลัก เดินให้เงียบที่สุด
The bomb has been planted.
เฮ้ย อยู่ในมุมนี่แหละเข้าไปเจอเจ๊เอ๋นี่ไงไม่ทันเล็งเราอย่างงั้นเหรอ เฮ้ยเพื่อน โอเคสวยเพื่อนสวย มันอยู่ข้างบนวะ นั่นไง
Last man standing.
โอ เค
Finish it.
โอ้ได้แต้มกู้ด้วยวะขอบคุณมากครับเพื่อน แต่เพื่อนตายเนี่ยสิ
Bomb defused.
มาโฉย
Nice work. Get ready for the next round. The objective.
โอเคแล้วเรามาลุยกันเกมที่
They have the bomb.
2 เลยนะฮะ มาดูว่า CBR4 ของผมจะเป็นยัง ไง
Grenade out!
ตรงนี้ไม่น่าโดน โยนผิดมุมไปหน่อย มาทางเดิม นี่เหมือนเสียงเพื่อนมา เพื่อนลองนำไปก่อนดิ อุ้ยไม่ไปละ เอ๊ะระเบิด
The enemy has the bomb.
20 แต้มก็เอาเว้ย ไปละถอย ออกมาไม่เล่าออกมาไม่เล่า ออกมาวัดกันหน่อยไม่เล่ามันก็ขู่เราเหมือนกันว่ะ เออออกมาไม่เล่า
The bomb has been planted.
บอมอยู่เอไปละไม่เล่นด้วยละ โง่เพื่อนได้ แต่เราเสีย ขวาเราเสีย เฮ้ย เสียงขวามา
Target down.
โอเคหนึ่งตัว ตอนนี้เสียงมันอยู่ซ้ายป่ะ นั่นไง เรายิงโดนไป2 นัดได้20 แต้มโอเค โอ้โหเพื่อนกู้แล้วก็ขอแอคหน่อยก็แล้วกัน ขอแอคเอา
Bomb defused.
ไม่ทัน
Nice work. Get ready for the next round. Defend the objectives.
กะจะแอคอาร์ตสมาร์ทด็ อกซะหน่อย
They have the bomb.
กลายเป็นด็อกแดกมาแดกด็อกอะไร
Grenade!
ได้ยินเสียงขวามานะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยติด รู้สึกว่ามันจะดักเราเราก็จะต้องดักมัน ตรงนี้ ออกมาสิ เพื่อนจะยิงหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ฝั่งมันออกเกมไปคนหนึ่ง ตัวสุดท้ายนี่เราขอได้ไหมอ่ะ อยากมีผลงานบ้างอ่ะเพื่อน เฮ้ย เฉียงขวา เฉียงขวา ซัดกับเพื่อนแล้ว เพื่อนตาย มันต้องมา นี่ไง ขอ เกือบยิงไม่โดน
Nice work. Get ready for the next objective.
โอเค แล้วเราก็ไปลุยกันต่อที่เกมที่4เลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โยนไปก่อน เนี่ย โดนชัวร์แต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า นี่ไง ว่าแล้วว่าโดนจริงๆซะด้วย ไปอยู่มุมเดิมที่คุ้นเคย เราไปดักมันดีกว่า โอ้ย เราตายไป2แล้ววะ วิ่งผ่านมาฉกนะ ฉกนะ ฉกตายเลยนะ เหลือ2คน
You were the last one.
ตายห่า ละ
Complete the mission.
เพื่อนโดนระเบิดตัวเองตายซะด้วย ที่หาตา
The bomb has been planted.
หาละ เฮ้ย มีคนวิ่งมา เดี๋ยวมันก็ลงมาทางเนี้ย รอเลย นี่ไง นี่ไง อ่านเกมแบบอ่านขาด โธ่เอ้ย แล้วที่เหลืออีก2ตัวเราจะทำยังไงกับมันดีวะ โอ้ ถ้าเป็น A ซะด้วยนะ เข้ายากซะด้วย สไนวะ
Sniper.
ยิงไม่โดน อ๋อ ลืมไป มันโดดขึ้นไม่ได้ เอา วะวิ่งซัดเลยก็แล้วกัน
Get down! Sniper!
1 2 ขออีก2นัด ขออีกนัดเดียว ขออีกนัดเดียว อย่าเพิ่งหมด โอ้ มันรีเลือด
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
โอ้อีกนิดเดียวเอง
We got the bomb.
เกือบเท่ เกือบหล่อเท่ละ
Grenade!
เกือบจะกลายเป็นคนที่พลิกชะตากรรมให้เพื่อนๆ เฉียงขวา โอเค โดน2นัด 3นัด
Changing mag! Cover me!
โอเค เพื่อนสวย ได้20แต้มโอ้ย สไนโอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ย ข้างบน อู้ครึ่งหลอดแล้วอ่ะ ไม่ตายว่ะ
We've lost the bomb.
แต่เพื่อนตายแทน เสียงมีซ้ายอยู่นะ โอ้ย ข้างบนสไนว่ะ โอ้ เต็มเต็ม กระโดดลงมาเล็งปั้ง
Targets in sight.
ยิงมันเพื่อนสวย
Enemy down!
อย่าค้างนะเว้ยอ๋อเก็บปืนเรา ปืนเรามันนิ่งที่สุดอยู่แล้วไม่เชื่อเพื่อนลองใช้ดูนะฮะ
Bomb acquired.
นี่ ไง
Target down.
ตาย
Nice work. Get ready for the next round. We got the bomb.
โอเคแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ โยนระเบิดไปก่อน เปิด จะมีไหม เฮ้ยมีแต่ต้องมีคนขึ้นมาวะ เปิดก่อนเลยแล้วกันโอ้โหขาดไปนัดเดียว สาวว่าสวยแล้วนะ เอ้าตายโอเค ตัวสไนที่มันยิงเราเมื่อกี้ไง ตัวที่มันยิงเราเมื่อกี้ไง ยิงไม่โดนสักนัดเลยวะ กำแพงแตกเบิด
Bomb dropped.
ยิงตรงนี้เข้าใส่เลยแล้วกันอยู่ไหนวะอ๋อ แล้วเราไปยิงเพื่อนด้วยนะเมื่อกี้นี่นะแล้วก็ไปยิงโดนมัน อุ้ยฉีเฉียวหัว
We've lost the bomb.
เหลือตัวเดียว น่าจะเฝ้าระเบิดอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย โอ้เปิดก่อนมือสะบัด โอ้
Finish the mission.
ย
Enemy contact.
สาได้ยิงก่อนแล้วมือมันสะบัด โอ้ยนิ้วมันสะบัด ไม่งั้นนี่ได้คิวไปแล้วเนี่ยจบเกมไปแล้วเนี่ย เพื่อนสู้ๆ เก็บระเบิดแล้ววิ่งกลับเลย
We got the bomb.
เดี๋ยววิ่งไปทางนั้นเดี๋ยวตายกูว่าตาย
Bomb dropped. Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Or the objective.
โอเคมาแก้เกมกันใหม่
Bomb acquired.
เหลืออีกแค่เกมเดียวเองอย่าเอาเกมเต็มได้ไหมอ่ะเล่นนิดๆหน่อยๆก็พอได้ไหมอ่ะอย่าเอาเกมเต็มแบบ 4-4 อย่างเงี้ย 5-4 อย่างเงี้ย แบบนั้นนี่ไม่เอาได้ไหม เฮ้ยมีคน วิ่งกลับไปแล้ว เพื่อน เงียบกริบทุกสถานการณ์เลยวะ วางระเบิดดิเพื่อน เฮ้ย
Bomb has been planted.
โดนไปนัดเดียว ยิงไม่โดนแต่สโมกเพื่อนอยู่ด้วยกันไม่ดีเดี๋ยวตายคู่ เฮ้ยยิงผ่านทะลุม่านหมอกว่ะ ตัวหนึ่งหน้าอยู่แถวนี้นี่ไง โอ้โหไม่ทันเพื่อนว่ะ โอ้ยได้ MVP ด้วย เนี่ยระเบิดสวยๆจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะฮะ ที่เข้ามาดูกันก็ขอขอบพระคุณมากนะครับไว้เจอกันนะฮะสวัสดีครับ